สิ่งที่เราจะมาทำให้ Shopee ในวันนี้ก็คือเค้กนั่นเองนะครับผม
อืมครับผม
เฮ้ยเอาวะ นี่แล้วก็เฮ้ยกดอะไรวะเนี่ยตอบผิดหรือเปล่า
อ๋อเบาเบา ผูกโบ ที่มีเราจ้าดงก่อนอีกแล้ว ใช่แล้วเลยแล้วเลย
Moment
และแล้วนะครับผมก็มาถึงช่วงที่ทุกคนเนี่ยรอคอยเลยดีกว่าก็คือช่วง
yeah
แจกของนะครับผม
ครับผม
Happy birthday to you ครับผม
เนี่ย
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับพบกับรายการ
สวัสดีครับ
Eat 'em All
eat em all ครับผม
กินอยู่กับปากอยากทำกับมือครับผมแล้วก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไม อี พี นี้เนี่ยมาเจอกับเราสองคน
ใช่ครับ
เพราะว่าเป็น อี พี สุดพิเศษนะครับก็คือ สิบสอง สิบสอง Birthday Sale แล้วก็เป็นวันเกิดของ Shopee อีกด้วยนะครับเราก็เลยจะมาเป็นตัวแทนในการฉลองนะครับแล้วก็อวยพรให้กับ Shopee ด้วยครับผม
สิ่งที่เราจะมาทำให้ Shopee ในวันนี้ก็คือเค้กนั่นเองนะครับผม
อืมครับผม
วินกับบอนจะมาทำเค้กธรรมดากันไม่ได้
อืม
เราต้องมาทำเค้กที่ไม่ใช่เค้กครับผม
ยังไงฮะ แล้วคืออะไรฮะ
อ้าวงง ก็คือเราจะไม่ใช้เตาอบ เราไม่ต้องแบบมีตวงมีวัดมีแป้งอะไรพวกนี้เราไม่ต้องนวดเลย
ไม่ต้องทำด้วยหรือเปล่าเนี่ย
เออ ทำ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 หน่อยทำหน่อยซึ่งมันจะเป็นเค้กที่แบบหาวัตถุดิบง่ายมากๆอ่า
อ๋อทำ อ๋อ อ่าฮะ
จะเป็นยังไงไปลองดูกัน
และเค้กที่เราจะทำนะครับผมก็มีด้วยกันอยู่สองแบบนะครับก็คือ
ครับผม
เค้กหวานกับเค้กคาวนะครับผม
หวานนะฮะ ครับผม
มาทางของหวานก่อนแล้วกัน
ของหวานนะฮะ ตรงนี้เลยก็จะมีแบบช็อกโกแลต
อ่ะ
อ่า เยลลี่ แล้วพวกมัชเมลโล่ต่างๆนะฮะ
เรามาของคาวบ้างดีกว่าครับ
ของคาวครับผม
ก็จะเป็นหมูยอไข่เจียวข้าวเหนียวผักสลัดหมูทอดแล้วก็สามชั้นทอดครับผมปูอัดครับผม
สามชั้นทอด ดูจากวัตถุดิบแล้วผมแบบอยากทำของหวานมาก น่าจะอร่อย
เฮ้ยแต่ผมก็อยากทำของหวานนะดิ
ไม่ ผมได้ทำดิเนี่ยมันอยู่ตรงหน้าผมแล้ว มัน
เฮ้ยแต่ว่า
ต้องเป็นของผมแล้วแหละใช่ป่ะ
เราก็สลับที่นั่งกันได้ไง
อ่ะเดี๋ยวเราตัดสินด้วยการให้แข่งมวยปล้ำมือค่ะ
ไม่ได้
ใครชนะได้เลือกว่าจะทำอะไร
เฮ้ยมวยปั้มเหรอ
แข่งมวยปั้ม
มาดิ มาดิ
มือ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 หนึ่งสองสามเริ่ม
มึงเหรออ๋อ หนึ่งสองสาม
เฮ้ย ขอกิน ขอทำของหวาน ขอทำของหวาน
เอ้ย
ขอทำของหวานใช้ขาได้ป่าวะ
กี่วิ ไม่ได้
เฮ้ย อ้าหนึ่ง สองสาม ได้แล้ว
แรงบีบมหาศาลอะ
เย้ ได้ทำของหวาน
ถ้าขนาดนี้เราก็ของข้าวก็แหละ เรามาเริ่มเลยมาละ
ได้ได้ได้ คุณคิดไว้ยังว่าคุณจะทำยังไง
เฮ้ยทุกอย่าง
อ๋อ
calculated
ผมพอนึกออกแล้วว่าจะทำยังไง
มันกินได้ไหมเนี่ยเนี่ย
อ่า กินได้ดิ
เฮ้ย เฮ้ย
เอาวะ
เฮ้ย
อืมอร่อยอ่ะเอเสมอ
นี่ครับเราจะเริ่มด้วยการปูพื้นผักกาดเป็นเค้กที่มีกลิ่นเขียวเยอะมากนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะกลบกลิ่นเขียวทีหลัง
เฮ้ย ตอนนี้นะฮะวินกำลังแบบว่าเอาโชกี้โชกี้นะฮะมาทาเป็นกาวรอบๆถ้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวจะเอานู่นนี่มาแปะแปะตกแต่ง
อ๋อ อืม ครีเอทีฟนะเอาแบบช็อกโกแลตมาเป็นกาว
เราแอบรู้มาว่าน้องวินเรียนเกี่ยวกับด้านอาหารอยากอธิบายให้ฟังหน่อยว่าเป็นแบบยังไง
คุณเรียนอาหารมาเนี่ย
อ๋อ เอ้ยนี่คุณไม่รู้เหรอเนี่ย
ไม่ไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวเรียนจบอะไรมาดีกว่า
food sci ครับผม
ฟู้ดไซน์แล้ว ทำอะไรพวกนี้ไหมทำแบบทำโครงทำเค้ก
food sci food sci ไม่ได้เกี่ยวกับทำอาหารเลยนะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเน้นความปลอดภัยของอาหารอะไรเงี้ย
อืม
โอเคแล้วปกติสองคนทำอาหารกันบ่อยไหมคะ
โอ้ยผมทำประจำครับ
อุ้ยทำอาหาร
เอาใช่อะไรวะ
<laughs>
แบบเวลาเราสั่งของมามันเย็นใช่ไหมผมก็เอาไปเข้าไมโครเวฟ
โอ้โหยากปะ
ยากเลย
วินชอบทำอาหารฮะเป็นคนชอบทำอาหารปกติเวลาอยู่หออะไรเงี้ยตอนเราเรียนเราก็จะแบบซื้อของมาทำใช่ไหมแต่ว่าก็จะทำไม่กี่อย่างอะทำพวกที่มันทำง่ายๆที่มันแบบ
ไข่เจียว
ไม่ต้องเวอร์ทำ
เฮ้ย
มีอีกไหมอ่ะพูดมา
นี่คนทำอาหารต้องทำผัดกะเพราเป็น
อ่าทำทำเป็นฮะก็ก็ทำแบบกินอยู่หออะไรเงี้ยเพราะว่าแบบประหยัดบ้างเบื่อบ้าง
เฮ้ย
feel ตอนทำอาหารมันแบบ
อ่า
มัน happy ดีอะ
น้องวินรู้ไหมว่าบอนปกติเขาชอบกินอะไร
ถ้าตอบไม่ถูกเนี่ย
เหรอ
จะยัดด้วยก้อนนี้แหละ
ยัดปากอะ
นี่ครับ
<laughs> ถ้าเมนูที่บอลชอบก็คิดว่าจะเป็นพวกที่ไม่เผ็ดอะไรพวกนี้แล้วก็หุยกดอะไรวะเนี่ย
อ่า เปล่าเปล่าเปล่า
ตอบผิดหรือเปล่า
เปล่า
<laughs> แล้วก็คิดว่าแบบอาจจะชอบแนว สเต็กอะไรอย่างงี้ไหมใช่ไหม
ไม่รู้ก็ตอบไปก่อนแต่เราเฉลยทีเดียว
เอ้ย
อ่ะแล้วแล้วแล้วบอลน่ะรู้ไหมว่าวินชอบกินอะไร
ผมว่าเขากินได้หมดนะที่ไม่ใช่ผักอ่ะผมว่าเขาเป็นคนที่ไม่เรื่องมากนะฮะ
ก็กิน
กินเพื่ออยู่รอดนะครับทุกคน
ก็กินจานเดียวกันบ่อยนะฮะฮะฮะ
นั่นแหละ ผมว่ามันน่าจะเป็นอะไรแบบนั้นนะมั้ง
ถูกไหมคำตอบผมอ่ะ
ผมชอบกินไก่ทอดครับ
เออเออว่าไก่ทอด
<laughs> เฉลยดิคุณนะเฉลย
แล้วไง อ๋อ คุณตอบว่าอะไรก่อน แค่บอกว่าอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ผัก
เออนั่นแหละคือคำตอบ
ไม่ไม่ให้ถูก
เอ้า <laughs> โกโก้แล้วกัน
<laughs> ก็ได้ถูกก็ได้
เอ๊ะเป็นไง
อ่า
โอ้โหเอ้ย
ถ้าสมมติว่าแบบงานวันเกิดตัวเองอะอยากจัดเป็นธีมอะไรกันบ้าง
ถ้าวินจัดนะวินอยากลองจัดเป็นแบบ เก้าสิบ อะแบบว่า feel แบบ
อ่า
thirteen Reasons Why อะแบบ Stranger Things อะไรเงี้ยที่มันแต่งตัวแบบ แปดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ เลยอะ
ของผมเนี่ยผมว่าจะเป็นธีม โฮโมเซเปียนแก้ผ้า
คุณ
<laughs> ไม่ใช่ จุดเทียนก็แบบปั่นอะ
<laughs> โอ้แต่เค้กคุณเริ่มดู Homo sapiens เหมือนกันนะแบบดู
<laughs>
ดิบเถื่อนเหมือนกันแล้วเริ่มเริ่มรู้สึกถึงความดิบเถื่อน
แล้วถ้าสมมติว่าใกล้ถึงวันเกิดของแบบเพื่อนอีกคนหนึ่งจะซื้ออะไร ให้กลายเป็นของขวัญ
ผูกโบ ที่ไม่เราจ้าดอกอีกแล้ว
โอ้ย
ใช่แล้วเลยแล้วเลยอะไรเดี๋ยวผมก็นึกไม่ออกจริงๆ
โมเมนต์ อืม
เก้าอี้นวดไหมผมว่าเทรนสุขภาพกำลังมานะครับตอนนี้
โอ้ยเก้าอี้นวดผมก็อยากได้เหมือนกันนะ
เฮ้ย
เฮ้ยคุณเดาถูกอันนี้
เพราะว่ามาใช้ที่บ้านผมไงทุกคนผมก็ต้องแบบซื้อให้เลยแล้วกัน
<laughs> อ่าแล้วของคุณ
เลือกมา
นึกไม่ออกเลยว่ะ
ไม้กับหินนะคะเขาอยากเป็น ให้เขาไปฝันในวันเกิด
เออ
เออว่ะ
คุณอาจจะลืมไปว่าเดี๋ยวนี้เราก็มีไฟแช็ก
อ่ะงั้นพูดถึงด้อมเราดีกว่าที่ชื่อว่าบินว่อนอันนี้เล่าที่มาที่ไปให้ฟังหน่อย
<laughs> บินว่อน
ง่ายมากครับบอนบินผวนเป็นบินว่อนจบแค่นั้นแหละ
ที่มาที่ไป อยากได้คำตอบแบบให้มันมีอะไรครับผม
นี่นะครับการที่เราชื่อว่าบินว่อนเนี่ยทุกคน มันจะเหมือนว่าแผ่ไปทั่วทุกอาณาจักรมันบินว่อนไปเรื่อยๆอ่ะทุกคน
มัน มันอยู่สูงมันอยู่สูง
เออมันเหมือนแบบมันเหมือนโรคร้ายที่แบบว่าแพร่ไปเรื่อยอ่ะ <laughs> คือมันแผ่ทั่วครับทุกคนมันแบบมันโดมิเนนต์อ่ะเข้าใจปะ
<laughs> อืม dominant เป็นแบบ dominant เลยเหรอ
ใช่ที่ขับรถอ่ะ
นั่นโด อ้าวโดมินิกโทเรโต
โอ้ย
ใช่ป่าวะ
โอ้โหเน็ตปิงมาเนี่ย <laughs> ดีเลยจังวะ
เออเนี่ยเห็นชาที่เขาบอกว่าเป็นอะไรนะวินสล็อตของวินนี่มีที่มามาจากอันนี้ปะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยอันนี้มีว่ามันมันไม่ได้ช้าเพราะวินนะช้าเพราะความเออความยาก
อ่า
อ่าไม่ตกแล้วหนึ่ง
ทำลายข้าวของ
แล้วของบอลเป็นบอลบันนี่นี่คือยังไงนะ
เสียงเสียงยังเข้าอยู่
ใช่ครับเพราะว่าผมเนี่ย ชีวิตผมผูกพันกับกระต่ายเพราะว่าที่บ้านเนี่ยผมเปิดฟาร์มกระต่ายตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็เหมือนตอนเด็กเนี่ยเอ้ย
อันนี้คือเรื่องจริง
ไม่ใช่ <laughs> คือผมชอบกระต่ายนั่นแหละแล้วก็ มีแล้วก็ผมชอบศิลปินชื่อว่าแบดบันนี่ด้วยแล้วผมก็เลยชื่อว่าบอนบันนี่
อ่า
สองคนนี้จำวันเกิดกันและกันได้ไหม
ได้ครับผมสิบห้า
อ๋อ
เดือนแปดครับผม
อ่า
สองห้าสี่ศูนย์เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบสองนาที
อันนี้ตอบไม่ได้แล้วว่าถูกหรือผิดเพราะไม่รู้เหมือนกัน
เอ๊ะ เขาไม่รู้เลยครับผมมาโทรไปหาแม่เขามา
<laughs> อ่ะถูกก็ได้ครับ
เฮ้ยโถ่เอ้ย
ส่วนของบอลสิบห้า
เฮ้ย
เดือนหก
เฮ้ย
เฮ้ยใจเย็น
อ๋อ
หนึ่งเก้า มันต้องอะไรอ่ะหนึ่งเก้าเก้า แปด
ให้ดี
เก้า
ก้าวอะไร
เก้าเก้า
เออให้ดี
เอ้ยทำไมมันต้องทำไมมันต้องมาเฮ้ยเก้าแปด
ก้าวอะไร อืม
ถูกยัง
ถูกแล้ว ครับผมนั่นแหละครับ
โอ้ก็ถูกตั้งแต่แรกแล้วว่าทำให้โลก
อ่ะแล้วรู้ไหมว่าปีเนี้ย Shopee เป็นปีที่เท่าไหร่
หกปีครับผมไม่ผมจำได้
อ่า
เฮ้ย
ช่วยหน่อยก็ได้นะให้รางให้ให้ของแบบ
ปากเขาไม่เหรอ อืมคุณต้องการอะไรบ้างนะฮะ
ผมต้องการมัชเมลโล่ อืม ถือว่าทำงานดีคนนี้
นี่นะครับคือ เอ็ม แอนด์ เอ็ม
คือจะเอามาวางตรงไหนฮะ
นั่นแหละถูกแล้ว
เอ็ม เอ็ม ในปากคุณนะ
เหรอ ไม่ลอง test ดูว่าเออใช้ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่บอกจะมาช่วยลอง test อย่างเดียวเลยนะ
คือมันดูแบบคือถ้าเราไปช่วยมันจะเหมือนแบบเป็นการ
แย่งผลงาน
เป็นการไม่ให้เกียรติอะแบบว่านึกออกไหมแบบเฮ้ยมันจะดูว่าพี่ทำไม่เป็นไง
อ๋อ ไม่เป็นไรผมไม่ถือ
อ๋อโอเคมาเลย
<laughs>
นี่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 โอ้โห
อืม
แท็กยังอยู่ เอาออกแล้วแล้วไป <laughs> อันนี้นี่เป็นวัตถุดิบที่น่าสนใจมากทุกคน
อันนี้มันดูน่ากินนะ
มันมีความแบบ
อืม มันกรอบๆอ่ะเนี่ยคุณแบบลอง
อืม
อธิบายรสชาติ
ไม่คุณอะ ทำไปค่ะ <laughs> ไม่ต้องพูด
โอ้ เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตึกเอ็นอะตึกเอ็นลาลิซ่า <laughs> ทัวร์ลงแล้วกู เฮ้ย
สวัสดี
มันอยู่ได้ยังไงวะหรือว่ามันทำมาเพื่อเป็นกาวจริงๆวะ และแล้วนะครับผมเค้กของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะนี่โอ้ดูหน้าตาอ่ะฮะ
เย้ คอนเซปต์ของผมคือเค้กกระทงพาเงินทองไหลมาเทมาเพราะนี่ล้อมรอบไปด้วยแบบสีทอง
คิดสดเลย คิดสดเลย
คิดสดเลย
แล้วงูนี่คือมันเป็นยังไงครับผมงูเนี่ย
อยู่ข้างบน ผมไม่ได้คิดมาสำหรับอธิบาย <laughs> อ่ะของคุณคืออะไรฮะ
ของผมนี่เป็นเค้ก Shopee X The Volcano Cake ครับผม
ภูเขายังไง
นี่ภูเขาไฟมันคือเป็นหมูเนี่ยตรงกลางแล้วมันก็แบบเหมือนเป็นลาวา มันเหมือนแบบเป็นความแบบชุ่มโชกอะรุ่งโรจน์ของ Shopee อะครับน้องๆ มันคิดมาครับน้องๆ
โอเคบอนบินมาทันทีเดี๋ยวเรามาเล่นเกมก่อนดีกว่าเห็นในไลฟ์เล่นเกมกันบ่อย
อ่า
เรามีภารกิจให้สองคนเล่นกันค่ะ
เฮ้ยคุณถนัดนี่ภาษาต่างประเทศอะ
แน่นอนอยู่แล้วพอตัว
เฮ้ยเกาหลีนี่พอได้ไหมเนี่ย โอ้โห
กำลังคิดอยู่จะไปไหน
生日快乐！
Chúc mừng sinh nhật.
Maligayang kaarawan.
Feliz cumpleaños.
Bon anniversaire.
С днем рождения.
誕生日おめでとう。
เริ่มที่บอน
ครับผม
อืม
ภาษา สเปน
เฮ้ย
Feliz cumpleaños
เฮ้ยมาเป็นเพลงเลยว่ะ
Feliz cumpleaños ครับผม Feliz cumpleaños
วินค่ะภาษาญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นทันโจบิอ่า
ทันโจเบีย
ทันจิโร่
บอนค่ะภาษาฝรั่งเศส
Bon anniversaire เฮ้ย
เฮ้ย
บ้านเกิดที่ปารีสครับ
วินค่ะภาษาเกาหลี
เซงเซงฮิวเซงอิลชุคาเฮ
เฮ้ย
อ้า
บอนค่ะภาษาจีน
生日快乐嗯你好
วินค่ะ
หนีเจียววิน
ภาษาเวียดนาม
อย่าบอกนะ
กะ กะคะอารวันอะไรป่ะ
ฮะไม่ใช่นั่นตากะล็อก
ใช่ป่ะ
บอนค่ะตากะล็อกเลยเมื่อกี้
อ่ะยังไงรู้
คะเอราวัณ <laughs> และนี่นะครับผมก็คือ prop สำหรับคนที่แบบไม่รู้ภาษาจะต้องจะต้องแบบจะต้องใส่นะครับผม
แพ้ แต่นี่ก็ถือว่าแพ้ทั้งคู่นะคุณ
มา
ช่วยช่วยช่วยใส่หน่อย
โอ้โห นี่
เฮ้ย เทพบุตรไป
จุดาเทพเหรอ
จุฑาเทพ เอาละฮะเราเล่นเกมกันเสร็จแล้วเราก็จะมาจุดเทียนเค้กวันเกิดกันซะหน่อยแบบอวยพรแล้วเราก็จะมาลองชิมกันว่าแบบฝีมือพวกเราเนี่ยมันเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นเรามา
อ่าฮะ
ปักเทียนกันก่อนอ่ะ
โอ้โห
ให้คนหนึ่งอัน
นึกว่าจะเป็นแบบเทียนพรรษานี่ฮาเลยนะเมื่อกี้ ทุกคนครับเราก็จะมาร้องเพลง Happy Birthday ให้กับ Shopee กันนะครับผม Feliz cumpleaños ไม่ช่วยกูหน่อยนะ
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday อ่านดี Happy birthday
to
you ครับผม
เนี่ย
อ่านั่นแหละครับผมเรียบร้อย
อ่า เรียบร้อย
ก็ครบรอบ หก ปีของ Shopee แล้วนะครับก็ขอให้
ครับผม
Shopee เนี่ยเป็นแอปช้อปปิ้งอันดับหนึ่งของไทยเนี่ยไปนานๆนะครับผม
ครับผม
แล้วก็ขอให้ seller ทุกร้านเลยเนี่ยยอดขายแบบถล่มทลายเลยดีกว่าแล้วก็
พุ่ง ใช่
มีโค้ดส่งฟรีให้กับผู้ใช้เยอะๆนะครับผม
แล้วขอให้ Shopee มีความสุขมากๆครับผม
อันนี้ครับเราก็จะมาลองชิมกันนะครับผม
ชิมใช่ฮะ อ่า
อืม
ช็อกโกแลตผสมเยลลี่
อือหือ
อืมแล้วเอาอันนี้เพิ่มนิดนึง <laughs> มันต้องฟูคอ
อร่อยเนาะ อืม
ครับผมเรามากันใน อี พี พิเศษแบบนี้เราจะไม่พูดถึงแคมเปญก็ไม่ได้เป็นแคมเปญที่สุดยิ่งใหญ่ของ Shopee แห่งปีนี้นะฮะก็คือ Shopee สิบสอง สิบสอง Birthday Sale นะฮะซึ่งจะมีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบสอง ธันวานะฮะ
แล้วก็จะมีโปรมากมายจาก Shopee นะครับผมไม่ว่าจะเป็นส่งฟรีขั้นต่ำศูนย์บาทนะครับโค้ดลด
ครับผม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โค้ดลดสูงสุด สองพัน บาทครับผม
โอ้เตรียมติดตามเตรียมช็อปกันได้เลยนะฮะถึงสิ้นปีนี้ก็คือ สิบสอง ธันวานี้นะฮะ
และแล้วนะครับผมก็มาถึงช่วงที่ทุกคนเนี่ยรอคอยเลยดีกว่าก็คือช่วง
Yeah
แจกของนะครับผม
ครับผม
กติกานี่ง่ายมากไม่ว่าจะเป็นการตอบคำถามนะครับว่า
ครับผม
Shopee เนี่ย
ครบรอบ
ครบรอบกี่ปีนะครับในปีนี้แล้วก็แคมเปญนี้เนี่ยคุณอยากซื้อของอะไรเพราะว่าอะไร
เพราะ อะไรครับผม
ครับผมแล้วก็ถ้าคำตอบไหนนะครับถูกใจกรรมการก็รับไปเลยดีกว่า
คำตอบ
รูปโพลารอยด์แบบนี้นี่ จำนวนห้ารางวัลนะครับผม
ครั้งหน้านะฮะอยากให้ eat em all นะฮะมาทำอะไรหรือว่าให้มีแขกรับเชิญเป็นใครนะฮะก็คอมเมนต์ด้านล่างมาไว้กันได้เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยนะครับวันนี้ไม่ขอช้าง
ไม่ขอมาครับผม
แต่ขอ
ลาไปก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมบ๊ายบาย